โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเรา โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลจะไปไหน กลับใต้บ้านเราจะไปไหน กลับใต้บ้านเรา โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเรา โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลจะไปไหน กลับใต้บ้านเราจะไปไหน กลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นยาง ยังยืน คงทน หาเสิร์ฟไม่เจอ เหมือนคนปากใต้ผ่านเรา หาเซิร์ฟไม่เจอว่ะ เป็นกรรมแล้ว Yes หาเซิร์ฟไม่เจอ โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเรา โอ้โอ้ ภาคใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลจะไปไหน กลับใต้บ้านเราจะไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นนะ ตอนนี้ดาวน์โหลดโอ้ดาวน์โหลดต้องขึ้นตั้งร้อยกว่าเนี่ย test speed ทำไมหาเซิร์ฟไม่เจอเนี่ยดาวน์โหลดอัพโหลดอะอัพโหลด ผมใช้ ห้าจี ใช่ไหม ใช่ ห้าจี อัพโหลดก็ขึ้นเท่าไหร่ร้อยกว่าเหมือนกัน ดู latency กัน ผู้ให้บริการเป็นผู้ให้บริการ เอ ไอ เอส latency ตุ๊ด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  latency เฮ้ย latency ก็ต่ำนะ โอ้โห โอ้โอ้เดี๋ยวออกเข้าใหม่ดู ดูเครดิต สวัสดีทุกคนด้วยครับผม วันนี้นะฮะ ก็อยู่กับผม THE NATZ BKK ครับผม กำลังพยายามเข้าเกมอยู่ แป๊บหนึ่ง พยายามเข้าเกมเข้าไม่ได้ที เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง อ่าอ่า แต่ผมสงสัยว่าทำไม เดี๋ยวผมต้องเอานั้นใหม่แล้ว เดี๋ยวผมต้องออกเข้าใหม่ อ่า เดี๋ยวผมต้องหยุด stream แป๊บหนึ่ง